Tanking.
เชื่ออาจารย์แบกจัด เฮ้ย คนนี้มันชื่อน่ารักว่ะ น้องชายพี่ต่อเด็กใต้ด้วยเหรอเนี่ย เอาดีๆ นักมวย อ๋อเป็นครูเหรอครับ ครูอะไรครับเนี่ยครู
เขียนชื่อครับ
เวอร์ เอาดี อาจารย์มากลับมาได้ตาเดียวนี่นะ ขอเทคนิคได้ไหมครับโอ้เมนจัดเลยสามเกือบสามพันตา
ฉันมาทำอะไรที่นี่
Blood.
ออกแล้วเกิดใหม่ อ๋อมีสองชีวิตเหรอตัวนี้
Ally has been slain. An ally has You have slain an enemy. Our turret has been destroyed. Our turret is under attack.
เดินชน เดินชนทานาเมต
Killing spree!
เอาผมแย่งได้วะ <laughs> โอ้ยอย่าแก้ตัวนั้นอะไอตัวที่มันขี่หัวอารัมอะ ตีมี่เออแฟร์ฟิลแบบเกิดใหม่ได้ ใช้กับเพื่อนได้ โอเค ผมลองใช้กับ
Request backup. Mega kill! Double kill! Shut down! Mega kill! Double kill!
เวอร์จัด จานเวอร์จัดอ่ะ
You have slain an enemy! An enemy has been slain!
อุ้ยจาน
Ally has been slain. You have slain an
เฮ้ย เก่าไปน้องชาย เชี่ยอาจารย์ตาย อาจารย์สังคม
Hero resurrected.
อุ้ย ชุบเหรอ
An enemy has been slain. Enemy has slain. Double kill. Has been destroyed.
เฮ้ยอาจารย์ เอาดิ ผมยังมาตากไง
Our inhibitor turret is under attack.
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
อาจารย์ผมมาอาจารย์ผมช่วยผมหิว อาจารย์สังคมปุ๊บมาตะ
Killing spree.
อันติกดไว้ด้วยครับโอเคครับผม อุ้ยสวย อุ้ยเพื่อนโดน
Enemy battle spell on
Hero resurrected!
Mega kill!
Instant kill!
Double kill!
Hero resurrected!
Inhibitor turret is under attack.
แค่ ผมจะเข้าไปยังไงวะ ผมว่าต้องกดอันติเข้าไปสวยจาน เยี่ยมเมนจัดเลย
Superb tanking!
เชื่อจานแบกจัด
Under attack. Ally has been slain. Godlike!
เนี่ยจานอาจารย์ข้างจัดตอนนี้ ดูจานดูจานดูจานเล่นดูจานเล่น
Team destroyed.
อาจารย์สังคม นอนบ้างวะนี่ไปกันต่อครับพี่ mbll
เฮ้ยเพื่อนกูว่ากูโดนอีกแล้วคำพูดที่ไม่มีจริง
Initiate.
ได้ยินอีกแล้ว ไปแล้วว่าทนทำไมรู้อยู่แก่ใจว่าเขาไม่ได้อะไรเขาตามเพราะเสียได้เรื่องที่ผ่านมา
เสี่ยคณินโดเนทมา หนึ่งร้อย บาท
ขอบคุณมากครับ
อาบน้ำแปรงฟันบ้าง
Base is under attack. Our turret has been destroyed.
เพื่อ เอฟ แอล บี บี เว้ยครับพี่
Defeat.